สวัสดีครับวันนี้ผมโอชนะจนได้นำเอาวัตถุมงคลประเภทเครื่องรางของหลวงปู่พระมหาศิลานะครับนั่นก็คือราหูแก่จากลาตาเดียวนะครับมาให้ชม ซึ่งบอกได้คำเดียวนะครับว่าราหูชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่หายากมากๆแล้วก็น่าใช้ที่สุด น่าใช้มากๆเลยนะครับซึ่งหายากอย่างไรถ้าหากนับวัตถุมงคลประเภทราหูนะครับที่มีการจัดสร้างที่เป็นมาตรฐานเนี่ยชุดนี้เนี่ยเรียกได้ว่าชุดแรกเลยก็ว่าได้ก่อนที่จะมีการจัดสร้างอสุรินทราหูนะครับก็มีการจัดสร้างรุ่นนี้เนี่ยก่อนขึ้นมาแล้ววัตถุมงคลประเภทเครื่องรางของหลวงปู่เนี่ยมีความน่าใช้มากๆน่าใช้อย่างไรการจัดสร้างเครื่องรางเนี่ยจัดสร้างได้ยากเพราะว่ามวลสารต่างๆวัตถุดิบที่นำมาใช้เนี่ยค่อนข้างหายากนะครับแล้วก็การสร้างการแกะนะครับเรียกได้ว่าแกะได้ยากมากๆเพราะต้องใช้ความชำนาญของฝีมือช่างเป็นอย่างมากราหูอมจันทร์นะครับต้องแกะจากกะลาตาเดียวซึ่งในข้อมูลเนี่ยบอกว่าลูกศิษย์นะครับนำกะลาตาเดียวเนี่ยไปให้ช่างแกะได้ทั้งหมดนะครับประมาณหนึ่งร้อยเหรียญนะครับแล้วก็นำมาให้หลวงปู่ปลุกเสกซึ่งก็ปลุกเสกยาวนานมากๆนะครับเพราะว่าหลังจากที่หลวงปู่ปลุกเสกเสร็จเนี่ยนะครับมีการจารเนี่ยเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะนำนะครับรูปภาพตอนที่ท่านจารนะครับใส่ไปในคลิปนะครับแทรกเข้าไปในคลิปให้ทุกท่านได้รับชมนะครับมีการจารเนี่ยทุกองค์นะครับแล้วก็นำใส่ไว้ในย่ามของท่านเวลาหลวงปู่ไปพิธีพุทธาภิเษกวัดต่างๆพิธีต่างๆเนี่ยก็จะนำย่ามติดตัวไปด้วยนะครับก็เหมือนกับว่านำนะครับราหูชุดนี้เนี่ยเข้าพิธีพุทธาภิเษกด้วยนะครับจนมีลูกศิษย์นะครับมากราบหลวงปู่นะครับจนท่านเห็นสมควรนะครับที่จะนำเอานะครับวัตถุมงคลมาให้ลูกศิษย์ได้ใช้บูชาเพื่อพลิกดวงชะตานะครับเกื้อหนุนดวงชะตาเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตนะครับท่านก็ได้นำมาให้ลูกศิษย์ได้ใช้นะครับซึ่งไม่ได้นำมามอบให้ทุกคนนะครับ ซึ่งนะครับในเรื่องราวนะครับที่ลูกศิษย์ลูกหาได้ นะครับเล่าไว้เนี่ยมี ลูกศิษย์นะครับคนหนึ่งเดินทางมากราบไหว้หลวงปู่ซึ่งก่อนที่จะเดินทางมาไหว้หลวงปู่เนี่ย นะครับได้ไปดูดวง แล้วก็ครบรอบนะครับดวง เข้าราหูแทรกนะครับต้องไป นะครับถ้าอยากให้ดวงดีเนี่ยคำนวณดวงชะตาเนี่ยก็ต้องไปไหว้ราหูนะครับแต่ตอนที่มาไหว้หลวงปู่เนี่ยไม่ได้เอ่ยไม่ได้บอกกล่าวหลวงปู่เลยนะครับ พอหลังจากทำบุญเสร็จนะครับกราบลาท่านจะกลับบ้านเนี่ยหลวงปู่ได้ล้วงเข้าไปในย่ามแล้วพร้อมกับเอา ราหูนะครับ อมจันทร์นะกะลาแก่ราหูเนี่ยมาให้สองเหรียญ นะครับซึ่งก็ยังความแปลกใจให้ลูกศิษย์คนนั้นเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าไม่ได้เอ่ยบอกหลวงปู่สักคำไม่ได้พูดเรื่องราวเกี่ยวกับราหูเนี่ยแม้แต่คำเดียวนะครับซึ่ง ก็เป็น เรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อที่ต้องใช้วิจารณญาณในการฟังเป็นอย่างมาก นะครับ พูดถึงราหู นะครับแกะจากกะลาตาเดียวเนี่ย น่าใช้อย่างไรนะครับผมจะขอเล่าไปถึงเรื่องราวการจัดสร้างราหู นะครับ ถ้าหากพูดถึงต้นกำเนิดนะครับจุด กำเนิดแรกๆเลยที่มีการจัดสร้างราหูอมจันทร์ นะครับ ก็คือเมืองหลวงพระบางประเทศลาว นะครับเรียกได้ว่าชาวอีสานของเราเนี่ย นะครับ หรือว่าพี่น้องฝั่งประเทศลาวของเราเนี่ยก็คือเจ้าของวิชาราหูอมจันทร์เลยก็ว่าได้เพราะว่าต้นกำเนิดนี่อยู่ที่เวียงจันทร์นะครับอยู่ที่หลวงพระบาง นะครับ แน่นอนนะครับสายวิชาการจัดสร้างความเชื่อต่างๆนะครับก็ต้องได้รับการสืบทอดมาเพราะว่า คนอีสานของเรา นะครับแล้วก็ เมืองไทยแล้วก็เมืองลาวเนี่ยเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันไปมาหาสู่กันโดยตลอดนะครับก็ต้องได้รับ อิทธิพลความเชื่อเกี่ยวกับราหูแล้วก็วิชาการจัดสร้างราหูเนี่ยสืบทอดกันมานะครับแล้วผมก็เชื่อเหลือเกินว่าหลวงปู่พระมหาศิลานะครับ ท่านก็ได้ร่ำเรียนสายการจัดสร้าง วิชาราหูอมจันทร์ที่แกะจากกะลาเนี่ย นะครับ มาจากฝั่งลาวมาจากเมือง หลวงพระบางอย่างแน่นอนเพราะว่าครูบาอาจารย์ตามสายวิชาของหลวงปู่นะครับหลายๆองค์หลายๆท่าน นะครับได้รับการ สืบสายวิชามา จากแหล่งเดียวกันนั่นก็คือจากสายสำเร็จรุ่นนะครับ แห่งสปป.ลาวนะครับไม่ว่าจะเป็น หลวงปู่ทองมาถาวโรนะครับท่านก็ได้รับการสืบสายวิชาพุทธาคมมาจาก นะครับสำเร็จรุ่นด้วย นะครับ ซึ่งหลวงปู่พระมาศิลาเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทองมานะครับ อีกหนึ่งทอด นะครับ แล้ววิชาราหูนะครับการจัดสร้างราหูเนี่ย น่าใช้อย่างไรอีกอย่างหนึ่งเรียกได้ว่า นะครับในประเทศไทยของเราเนี่ย ครูบาอาจารย์ที่มีการจัดสร้างราหูเนี่ย สายวิชาต้นตำรับวิชาเนี่ยออกมาจากแหล่งเดียวกันเลย นะครับนั่นก็คือ จากหลวงพระบางประเทศลาว นะครับอย่างหลวงพ่อน้อยวัดศรีสาทองครูบาอาจารย์ที่สร้างราหูอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับซึ่งราหูของท่านเนี่ย ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วเกิดประสบการณ์เกิดพุทธคุณพลิกหนุนดวงชะตา ฟื้นฟูดวงชะตา พลิกชีวิตได้อย่างแท้จริงเนี่ยครับ หนึ่งองค์ราคาเป็นล้านเนี่ยท่านก็สืบทอดพุทธคมนะครับมาจาก สายการจัดสร้างของประเทศลาวเหมือนกันเพราะว่า นะครับบรรพบุรุษของหลวงพ่อน้อยนะครับต้นกำเนิดนะครับบรรพบุรุษของท่านเนี่ยอพยพมาจากประเทศลาว ซึ่งหลวงพ่อน้อยท่านก็ได้ร่ำเรียนวิชาจาก บิดาของท่านนะครับซึ่งถือว่าเป็นคนลาวที่อพยพมาอยู่เมืองไทย พูดถึงการจัดสร้างราหูครั้งแรกนะครับ ในยุคต้นๆเลยเนี่ยก็คือหลวงพ่อไตวัดศรีสะทองนั่นก็เป็นนะครับคนลาวอพยพมานะครับ ก่อนที่จะสืบ นะครับถ่ายทอด พุทธคมการจัดสร้างราหูให้หลวงพ่อน้อยเนี่ยซึ่งหลวงพ่อน้อยเนี่ยก็มีเชื้อสายของ นะครับ ชาวเวียงจันทร์เหมือนกัน นะ เรียกได้ว่าพูดได้เต็มปากเลยว่าราหูเนี่ยเป็นวิชาต้นตำรับนะครับของคน ลาวเลยนะครับคน นะครับลาวเนี่ยถือว่าเป็นนะครับเจ้าของวิชาเลยก็ว่าได้ นะครับ ถ้าหากใครสังเกตหลัง ราหูของหลวงพ่อน้อยเนี่ย นะครับ จะลงคาถานะครับ จันทรประภากับสุริยประภา ซึ่งการจัดสร้างราหูเนี่ยบอกได้ว่าสร้างยากมากๆนะครับวัสดุที่นำมาใช้เนี่ยต้องเป็นกะลาตาเดียว นะครับ การลงคาถาตามสูตรการปลุกเสกเนี่ยต้องปลุกเสกตามฤกษ์ที่มี นะครับ สุริยุปราคาหรือว่าจันทรุปราคา นะครับ ซึ่ง สุริยุปราคาหรือจันทรุปราคาแต่ละครั้งเนี่ยก็กินเวลาไม่นานนะครับเพียงชั่วคู่ชั่วคราวแค่สิบถึงสิบห้านาทีเพียงเท่านั้น นะครับ ซึ่งพอได้ฤกษ์เนี่ยครับท่านจะทำการจัดสร้างไว้ก่อน นะครับแกะกะลาให้เสร็จสรรพเรียบร้อย ปฏิทินนะครับ ท่านคำนวณ จะคนที่สร้างเนี่ยจะต้องมีความสามารถเรื่องโหราศาสตร์และก็การคำนวณดวงดาวเป็นอย่างมากนะครับสร้างปฏิทินไว้ใช้เองจนสามารถที่จะคาดเดาว่า นะครับวันเดือนปีที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่จะเกิดสุริยุปราคาหรือจันทรุปราคาถึงขนาดนั้นเลย พอถึงนะครับฤกษ์นะครับ กบกินเดือนของภาษาอีสานนะครับซึ่ง จันทรุปราคาเนี่ยก็จะนำออกมาพร้อมกับจานอักขระเป็นพระคาถาบูชาราหูนะครับซึ่งจะลงไว้ว่ายะธาตยะมะมะตะตังมะมะกากาเยตะกุเสโตโตโมโมมัง นะครับลาลามะมะโมโตตังกุเย นะครับ ลงจนทั่ว นะครับ ถึงจะแล้วเสร็จ นะครับ หนึ่งเหรียญหนึ่งองค์นะครับซึ่งราหู เลิกแต่ละครั้งเนี่ยสามารถจารได้แค่หลักสิบนะครับ สิบองค์ ยี่สิบองค์นี่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ นี่คือการ จัดสร้างที่ยากลำบากเพราะฉะนั้นจึงทำให้ราหูเนี่ยนะครับมี ค่อนข้างน้อยนะครับ และครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับที่จัดสร้างราหู เป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยนี่ก็คือครูบานันตาวัดทุ่งม่านใต้ นะครับซึ่งเป็นเกจิทางภาคเหนือ นะ ซึ่งครูบานันตาเนี่ยก็ได้รับสืบทอดวิชานี้มาจากนะครับประเทศลาวอีกเหมือนกัน นะในประวัติของหลวงพ่อน้อยเนี่ยบอกไว้ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยหลวงพ่อน้อยเนี่ยเคย เดินทางนะครับ นะไปภาคเหนือเนี่ย เพื่อไปสอบทานวิชากับครูบานันตาเนี่ยนะครับในข้อมูลเนี่ยบอกว่าไปสอบทานนะครับไม่ได้บอกว่าไปเรียนนะครับไปสอบทานเนี่ยก็คือไปตรวจสอบไป นะครับสอบถามไปเช็คดูนะครับว่า ตำราการจัดสร้างเนี่ย นะครับถูกต้องตรงกันหรือเปล่า นะครับเพื่อให้เกิดความชำนาญและความเข้มขลังถูกต้องตามตำรับตำราอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าครูบานันตากับหลวงพ่อน้อยเนี่ยน่าจะได้รับการสืบสานวิชามาจากครูบาอาจารย์คนเดียวกันเป็นศิษย์ร่วมสำนักเดียวกัน นะ หรือแม้กระทั่งนะครับทางด้านหลวงพระบาง นะครับสาธุใหญ่จันเพ็ง แห่งวัดผานม นะครับต้นตำรับนะครับครูบาอาจารย์ที่จัดสร้างราหูได้โด่งดังที่สุดของประเทศลาวแห่งวัดผานมนะครับ ท่านเนี่ยมีอายุเนี่ยไล่เลี่ยกันกับหลวงพ่อน้อยเลยก็ว่าได้ นะครับ อายุไล่เลี่ยกันแค่ สี่ถึงห้า ปีเท่านั้น ลูกศิษย์ใกล้ชิดของ สาธุใหญ่จันเพ็งเนี่ยบอกว่าหลวงพ่อน้อยเนี่ยเคยแม้กระทั่งเดินทางมาร่ำเรียนวิชาที่ประเทศลาว ซึ่งก็เป็นไปได้สูงมากๆนะครับเพราะว่าหลวงพ่อน้อยเนี่ยก็ นะครับเป็นคนไทยนะครับแต่บรรพบุรุษของหลวงพ่อน้อยเนี่ยก็เป็นคนลาวเหมือนกัน เพียงแต่ว่าไปเรียนที่สำนักเดียวกันเนี่ย ใครจะเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องนะครับเพราะว่าอายุของท่านเนี่ยไล่เลี่ยกันทั้งสององค์ นี่ก็เป็นข้อมูลที่ น่าค้นหานะครับน่าสังเกตเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อน้อยครูบานันตาสาธุใหญ่จันเพ็งหลวงปู่พระมหาศิลาของเราเนี่ย นะครับทุกท่านเนี่ยอาจจะได้รับการ นะครับร่ำเรียนวิชา นะครับการจัดสร้างราหูเนี่ยมาจากครูบาอาจารย์หรือต้นตำรับสายวิชาเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยครับราหูชุดนี้เนี่ยของ หลวงปู่เนี่ยถือได้ว่าน่าใช้มากๆนะครับ บูชาแล้วเนี่ยพลิกดวงชะตาพลิกชีวิตหนุนดวงชะตาเลยก็ว่าได้ คนเรานะครับถ้าหากดวงชะตาไม่ตกต่ำเนี่ย ไม่มีทางอับจนอย่างแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การจัดสร้างราหูหรือความเชื่อในด้านบูชาราหูเนี่ยถึงมีมาอย่างช้านาน นะครับ เพราะว่าในวงจรของนะครับการโคจรของดวงดาวแล้วก็วงจรอายุของชีวิตนะครับมนุษย์ของเราเนี่ย นะครับในรอบรอบหนึ่งเนี่ยก็ต้องมี นะครับบางช่วงที่ดวงเนี่ยตกต่ำ นะครับได้รับเคราะห์กรรม แล้วยิ่งเป็นช่วงที่มีพระราหูนะครับเข้ามาแทรกเนี่ยก็จะได้รับวิบากกรรมไปตามกรรมที่ตนเองเคยก่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องบูชาราหูเพื่อ นะครับ สะเดาะเคราะห์นั่นเองหรือว่าใครที่ดวงดีอยู่แล้วก็เพื่อหนุนดวงชะตาขึ้นไปให้ดวงดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ นี่นะครับที่กล่าวมาเนี่ยก็คือเรื่องราวนะครับความเชื่อแล้วก็ต้นปลายสายวิชาการจัดสร้างราหูอมจันทร์ของครูบาอาจารย์นะครับที่เราเคารพนับถือนะครับ จริงๆเนี่ยผมได้มาสอง องค์นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยอาทิตย์สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยได้มาองค์หนึ่งนะครับเป็นจานยันเต็มสูตรของหลวงปู่เลยซึ่งก็น่าเสียดายมากๆนะครับเพราะว่า มีผู้ใหญ่นะครับท่านหนึ่งนะครับท่าน อยากได้ไปบูชานะครับก็เลยมาขอแบ่งบูชาไปซึ่งก็ต้องให้ท่านไปนะครับเพราะว่า ท่านก็เป็นผู้ใหญ่ที่ผมเคารพนับถือนะครับ วันนี้ก็ไปนะครับขอแบ่งจากพี่ที่รู้จักมาได้อีกสององค์ นะครับซึ่งถือว่าเป็นเครื่องรางที่น่าใช้มากๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปนะครับด้วยราหูนะครับอมจันทร์ที่แกะจากกะลาตาเดียวซึ่งถือว่าเป็นรุ่นแรกแล้วก็ยุคต้นๆของหลวงปู่พระมหาศิลา นะครับด้านหลังในจานยันด้วยหมึกสีทองสวยงามมากนะครับเป็นยันนะแล้วก็มีคำว่ารวยนะครับ หายากมากๆนะครับวัตถุมงคลชุดนี้ นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ